สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้ งานเข้าเสียรังสรรค์แล้วจะรอดก็ไม่รอดเนาะ เอ ดินค่อนข้างหนืดครับ เนี่ยอยากให้คันนี้จมอ่ะ คันนี้จมอ่ะ แรงสุดยอดเลย บางทีรถรถมันไม่ได้จมครับแต่ เฟืองท้ายอ่ะมันชน มันค้ำเป็นไง โอ้ เสียชื่อหมดเลย <laughs> ทูนะ อ่ะ ต้องใช้สโลส้มครับ ฮะเดี๋ยวถ่ายรูปกัน โอ้ย หางบวมหมดแล้วครับ ถ้าไม่มีรถไถนี่เย่เลยครับ โชคดี ที่มี เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ฮะ คันนั้นไม่จมคันนี้แรงคันนี้แรง เฮ้ยยา ผมไม่แน่ใจว่าใครขับน่าจะเป็นเสี่ยเวฟหรือเปล่า คันนี้ยังจำได้ไหมครับคันสีชมพูที่ล้มเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนคันนี้ครับ ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นสีม่วงแล้ว มาละ ดูดินครับดูดิน โอ้แรง แรงโอ้เสียเวฟโอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับ ไอ้หนุ่มบุรีรัมย์ มาดูเสี่ยนนท์ครับ สีฟ้าแรงทุกคัน จะยกเว้นเสี่ยนนท์หรือเปล่า เรามาชมกัน รอดไหม ลั่นด้วยควันด้วยครับคันนี้ ห้าสูบนะพี่น้องคันนี้ เขาเรียกอะไรห้าสูบ ปาสุดมาแล้ว โอ้ โอ้มาแล้วครับ โอ้โอ้แรงแรง เฮ้ยเสียชื่อหมดเลยเอาไปไม่ได้เอา ผมว่าไปไม่ได้เอา เอาทำไงเอาเอา เดี๋ยววางแผนก่อน โอ้เหม็นโอ้เหม็นคลานเลยครับ เอา
แล้วทำไมมันมา จมอะไรตรงนี้นี่
รถปลอม โอ้เสียนนท์งงเลย ยับ เอาแล้ว
เขาได้ไหม
บอกแล้วอย่าหัวเราะเสียรังสรรค์ผม เป็นไงล่ะ โอ้เรียกรถไถแล้วกำลังเสริมอยู่ไหน เดี๋ยวให้แฮกถอยชนเลยรถแฮกเรง
ไหนเยอะเนี่ย
เตไม่เยอะหรอกรถรถไม่แรง ไม่เยอะหรอก ดูว่ะใส่น้อยก็เสียรังสรรค์อีก
กับคนนะนะเมื่อกี้
อย่ารถปลอมครับ
โอ้ร้านไม่เลย
ฮะ
ร้านไม่ เตะ
เอาโซโลส้มมาแล้ว นี่ครับ ไม่แรงจริงวิ่งไม่ได้ครับทางนี้ นมน่วมเลยประมาณสองร้อยเมตร ช็อตเด็ดทีมดาราครับ ชิว ไหน เดายัง ที่บ้าน เอาเลยใส่เลยเออ เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยแฮกอย่าเพิ่งมา โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลย โอ้ อะ มาดูเสียแฮกคันนี้ ไม่อยู่นะคันนี้รอบช้านะ คันนี้ไม่อยู่หรอกคันนี้รอบช้า เอา เอา เยี่ยม เยี่ยม โอ้ โอ้ไม่อยู่อ่ะ มิดล้อตรงนี้ไม่อยู่อ่ะโอ้ แรงทวะ มันจะเสร็จงานนี้ไหมพี่น้องเฟืองท้ายมันดังแก๊กแก๊กแก๊กเลยนะเนี่ย โอ้ คันแรงเลย นี่ คันนี้ก็แรงเหมือนกันครับ เท่าแก่ใหญ่นะครับนี่ พ่อเสเกียรติรถน้ำ เลย ให้รถน้ำมาก่อน โอ้ทางน่วมมาแล้ว อ่ะ เท่าแก่ใหญ่มาแล้วครับโอ้โห รถน้ำก็ไม่รอด <laughs> โอ้ รถน้ำก็ยังไม่รอดอีก เอ้า รถน้ำดันตรงไหนดิ รถน้ำต้องลากหรือเปล่า ป๋า รถน้ำก็ไม่รอดหรอก รถน้ำไม่รอด งานนี้ต้องลากครับโอ้ยโฟวินจมได้ไงนี่ น้ำแตกเลย โอ้ ตามไปรถที่ไหน ไปรถอยู่นู่นบ่ ยับยับยับ ดูครับเส้นทางตอนนี้น่วมหมดแล้วไม่มีที่ไปแล้ว เราคอยดูว่าเสียเกียรติจะเอายังไงต่อไปครับ จะแคนเซิลยกเลิกหรือว่าจะลุยต่อ นี่ ก็ยังโชคดีครับที่มีรถไถโอ้งานนี้มันเหลือเกิน งานนี้มัน <laughs> โอ้ อะ มาดูป๋าสุดครับ คันนี้แรงจริง ดูแกมีลวดลายของแกนะพี่น้องดูดีๆครับป๋าสุด แกจะปีนร่องตลอดเลย โอ้แรงเยี่ยมเยี่ยม โอ้ สุดยอดของเขาอีหลีเลยพี่น้องในคันนี้ แรงจัดครับ อ่ะ นี่ครับ ลากไปเลยป่ะตา ลากขึ้นเลยบ่ ขึ้นเลย นี่ครับ โอ้โหโฟวินยังเอาไม่อยู่ โฟดินโฟวินเนี่ยไปไม่ได้เหมือนกันนะพี่น้อง เอาใจเย็นใจเย็น อะไร ตามไปได้ไหม ได้ไหม อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดให้ชมเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผม